นุ่ม เด้ง เนื้อละมุนหอมอร่อย
แม่คะหนูอยากกินด้วย
แน่ อร่อยเพลินเลยนะครับคุณแม่
ขอ PUTTA น้ำนมมะพร้าวอ่อนกับพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนเพิ่มค่ะ
ได้ค่ะ พี่ลูกนึง
ได้ โอ้โห สดจากสวนเลย เพราะว่านี่คือ พุดดิ้งมะพร้าวอ่อน PUTTA เนื้อเนียนนุ่ม หอมละมุน อร่อยเต็มคำ หวานธรรมชาติ และเรายังมีน้ำนมมะพร้าวอ่อน PUTTA สูตรเข้มข้น สดชื่น หวานกลมกล่อมจากมะพร้าวธรรมชาติ ผลิตสดใหม่ทุกวัน พร้อมด้วยมาตรฐานการผลิตที่พิถีพิถัน สะอาด และใส่ใจ เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภค เพราะเราอยากให้คุณมีความสุขตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ทาน รับประกันความสดใหม่จากสวน สั่งซื้อได้แล้ววันนี้